อีกหนึ่งช่องทางสำหรับการรับชมช่อง สิบสาม สยามไทย สามารถรับชมได้ผ่านทางกล่องไทยแซทค่ะ เพียงแค่คุณมี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อกับกล่องไทยแซทเพื่อรับชมช่อง สิบสาม สยามไทยได้แล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อกล่องไทยแซทได้ที่ช่อง สิบสาม สยามไทย ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท หากคุณสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง สิบสาม สยามไทย คุณสามารถรับสิทธิ์แลกซื้อ หรือมีสิทธิ์รับกล่องไทยแซทฟรีทันทีค่ะ ข่าวเด่นข่าวด่วนเจาะลึกทุกประเด็น รู้ทันเหตุการณ์รู้
สวัสดีครับ รายการทันข่าวครับ ประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤต แล้วกำลังจะเดินไปสู่ภาวะวินาศ วิกฤตสามอันใหญ่เลยมาอันแรกเนี่ย วิกฤตทางความมั่นคงประเทศอยู่ในภาวะสงครามแล้ว กัมพูชาบุกเอาบุกเอาบุกทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นข่าวไม่ว่าจะด่าเรื่องโน้นเรื่องนี้โอ้ย ทำ discredit ทหารไทย discredit ประเทศไทยทำอย่างเดียวเราก็อดทนอดกลั้นอดออมอย่างเดียวตามที่นายภูมิธรรมเขาบอกเราก็ต้องทนอย่างนั้นดีวิกฤตอันนี้ถือว่าใหญ่มากแล้วตอนนี้มีการวางทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดซึ่งผิด ผิดเลยสหประชาชาติเขาไม่ยอมสหประชาชาติเขาไม่ยอมเลยนะครับเรื่องวางทุ่นระเบิดเนี่ยอันตรายมากตอนที่ Killing Field ที่เขมรเนี่ยมันวางทุ่นระเบิดสักกู้ไปอีกสิบปียังกู้ไม่หมดเลยเนี่ย เจอนี่เข้าไปอีกดองทหารไทย ขาขาดคือข้อเท้าขาดคือพิการแหละหนึ่งรายแล้ว วิกฤต เศรษฐกิจ ประเทศ เศรษฐกิจ ฝืดเคือง อันที่สามวิกฤตภาษีทรัมป์เจอสามอันเข้าไปนี่ก็เจอสามดอกทั้งเตะทั้งศอกทั้งเข่าสุดเลยครับไม่สู้เขาเลย ไม่สู้เขาเลยส่วนไอ้ทางวิกฤต ของ ภาษีทรัมป์นี่ก็สู้ไม่เป็นจะเอาอธิปไตยไปแลกหรือเปล่าก็ไม่รู้จะเอาไอ้ฐานทัพเรือไปแลกหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกก็ไม่ยอมบอกอะไรคนไทยเลยตกลงเราเป็นคนไทยเจ้าของประเทศหรือเราเป็นทาส ของรัฐบาลที่ปกครองเราเหมือนปกครองทาสก็ยังไม่รู้เลยนะครับอ้าว กลับมาพูดถึงเรื่อง วิกฤตทาง ทหารวันนี้การวางทุ่นระเบิดนี่ถือว่า เลวร้ายสุดๆนะครับแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมครับ เพราะรักษาการนายกก็เปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเพราะนายภูมิธรรมเขาไม่โต้ตอบกลับกันกลับหัวกลับหางกัน เป็นท่าทหารเขมรโดนโดนโดยที่แม่งวางเองเหยียบเองนี่แหละ ป่านนี้ชิบหายแล้วแม่งไปองค์การสหประชาชาติเราละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติวางทุ่นระเบิดชิบหายวายทะเลหมดแล้วแต่เราโดน เฉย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 ไปจะญาติพี่น้องกูช่างโคตรพ่อโคตรแมงอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นเหรอคือคำถามเลยนะโอ้เนี่ยเป็นไอ้ทุ่นระเบิดนี่ไม่ได้อันตรายมากข้อเท้าขาดนี่คือพิการนะครับเพื่อนรุ่นผมเยอะครับ เยอะ เยอะไปพิการเยอะในสงครามปราบผู้ก่อการร้ายและสงครามเวียดนาม หลายท่านก็ยังมีชีวิตอยู่รุ่นน้องๆก็ยังเจอเยอะเพราะรุ่นผมตรงเวียดนามพอดีก็ขาขาดบางคน ขาดถึงเข่าบางคนขาดแต่ข้อบางคนขาดสองข้างเลยนะครับใส่ขาเทียมก็เดินเตะๆไปก็ยังอยู่แหละครับยังอยู่แหละครับก็เป็น เกษียณแล้วตอนนี้ก็เกษียณในพลนะฮะชื่อสุวิทย์ก็โอเคเลยเขาก็มีแต่ขาหลายคนพลเอกทศรสนี่ก็ขาดไปข้างหนึ่ง สุวิทย์นี่นอกจากขาดแล้วตาบอดอีกด้วยของเราเนี่ยมันเป็นภาพที่เราไม่ควรจะเกิดแต่กลับมาเกิดใหม่ในรัฐบาล ทักษิณใช่ป่ะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่เพราะทักษิณถืออำนาจเนี่ยเห็นออกทุกอย่างเรียกนี่ผมอยู่เฮ้ยเรื่องทำสบายเรื่องเขมรผมยันอยู่ผมคนเดียวยันประเทศทั้งประเทศอยู่แล้วยันอยู่ ที่มึงบอกแก้รถติดในเวลาหกเดือนนี่สิบแปดปีแล้วมันก็ยังติดอยู่อ่ะ เออโจรกระจอกเป็นไงทางใต้อ่ะเออ ปราบยาเสพติดเป็นไงแต่เขาได้หาไปเท่าไหร่อ่ะนะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ประเทศ มัน จากวิกฤตมันจะกลายเป็น โอ้โห วินาศ ไม่มีอะไรกันเลยประเทศเจอภาวะอย่างนี้ ภาวะทางทหาร ไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมเห็นไหม เห็นไหมทำให้ฮุนเซนแล้วฮุนหมาเน็ตเขาบอกโอ้ยให้มึงมีรัฐบาลก่อนนะกูค่อยคุยตอนนี้กูไม่รู้จะคุยกับใครเลยอ้าวเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ทำไมไม่ตั้งโหดร้ายกับประเทศมากที่ไม่ตั้งรัฐมนตรีกลาโหมในยามมีศึกสงครามอ่ะ หมูเลยเขมรแม่งเตะเลี้ยงเลยเตะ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 แบบอภิเดชสมัยก่อนเลยปัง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 โอ้โห พอหยุดแล้วเป่า ลม เออเดี๋ยวดูสิครับไม่ตั้ง มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ รัฐมนตรีพาณิชย์ป้ายแดงเลยทั้งรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยป้ายแดงมาแล้วมาแล้ว สุดยอดของการช่วยได้แน่ธงฟ้าอุ้ยเฮียได้ยินเสียงธงฟ้านี่กูอยากจะบ้าแม่งฟ้ามาตลอดฟ้าในสมัยน้ำท่วมบางบานอยุธยา บอกเอาแล้วเดี๋ยวเราจัดธงฟ้า ที่เมืองทองให้มาซื้อสินค้าราคาถูกบางบานบอกคนบอกคนแม่งออกไปก็ไอ้เคแดกนี่กูน้ำท่วมถึงคอเกือบหลังคาบ้านนะว่ายไปก็ไอ้เคแดกอะไรแล้วกูจะไปซื้อธงฟ้าพองแล้วไม่รู้แม่งก็อยากจะธงฟ้าฝนตกน้ำท่วมแดดออก แผ่นดินไหวธงฟ้า ไม่คิดได้อย่างเดียวเลยและไอ้เวรนี่ก็เพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีมันก็ธงฟ้าอีกแล้วโอ้กูเชื่อแม่งแล้วเชื่อแม่งแล้วโอ้โห บริหารกันยังไงวะเนี่ย กับระเบิดเราโดนแล้วนะครับเราต้องทำอะไรแล้วไม่ใช่ว่าปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป แล้วนายภูมิธรรม ใหญ่อย่างเดียวฮะใหญ่กว่าคนไทยเอามาเลย เรียกประชุมพรุ่งนี้ผู้ว่าผู้กำกับ ผู้ว่าผู้กำกับนะใครไม่เข้าย้ายทันทีโอ้ยมึงเก่งมึงเก่งกับคนไทยอะเก่งโอ้ยเก่งกูกลัวมึงกูกลัวมึงโอ้ยกูกลัวกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้ยมึงย้ายแล้วมึงจะย้ายกูไปไหนวะเนี่ยย้ายกูไปเขมรเหรอไอ้บ้า โอ้โหไม่เด้งทันทีอำนาจเนี่ยอย่าลืมนะคุณก็เคยเป็นคนในป่านะเออในคณะที่ปรึกษา รัฐบาลก็คนในป่าเยอะนะไอ้หมอเหมืออะไรก็อีกหลายคนนั่นน่ะ เนี่ยดูสิครับคุณถืออำนาจมาอุตลุดหมดเลยแล้วก็ให้เราอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้น พลโทพงศกร รอดชมพูอ่า ถ้าแดงไม่รอดนะชมพูรอดแกบอกอดทนอดกลั้นทำไม รัฐบาลพูดสิ ทุกวันนี้เงียบหมดอย่างเดียว ให้ทหารไปอยู่ข้างหน้า เราก็ต้องอดทนไปนะไม่ใช่ครับนี่คำพูดของ พลโทด็อกเตอร์พงศกรรอดชมพูคุณต้องโครมเลยทำไม่ได้ไม่ยอม ก็จะได้สบายใจกันเห็นด้วยเลยครับเป็นทหารแต่เขาเป็นทหารเขาก็อยากรบครับ เอาไปดูตาอดีตทหารพรานมันบัณฑิตคำศรีเมืองอดีตแนวหน้าทหารพรานช่องบกบอกว่าณตอนนี้ผมว่าควรล้อมรั้ว ผมก็สายเหี่ยวเอาไงก็เอากันถึงเวลาที่จะต้องลุยแล้วนะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะมึงจะอดทนอดกลั้นอดออมอดหาพ่อหาแม่เลยไอ้ภูมินำโอ้โห เราทำได้ก็แค่นี้แหละครับ แม่ทัพภาคสองเข้าเยี่ยมทหารเหยียบกับระเบิดชายแดนเขมร หนึ่งในสามรายต้องตัดขาซ้ายใต้เข่าอ้าวชิบหายนี่โดนข้อตัดใต้เข่าเลยเดี้ยงเลยเดินเดี้ยงกระดอกกระแดกเลยล่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับนี่แหละครับที่บอกมีทหารไว้ทำไม คงไม่ได้มีไว้ทำพ่อมึงแล้วนะแม่งออกไปก็เนี่ยเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยแม่ทัพภาคสองตอนนี้เรตติ้งเขาสูงถ้ามีเลือกตั้งเขาลงภาคไหนนะปาร์ตี้ลิสต์สิบคนได้แน่นอนโอ้โห คนก็จะไปเลือกกันเต็มไปหมดอ่ะพระยังไปเออพระเลือกตั้งไม่ได้พระยังจะไปเลือกเลย แต่เราเสียศักดิ์ศรีสิครับเราเสียศักดิ์ศรี แล้วเขาก็เรียกร้องนะครับให้ เราเนี่ย กั้นรั้วปราสาทตาเมืองธมกั้นพรมแดนให้ชัดเจนเหมือนเดิมเขาบอกว่าเนี่ยที่มันไม่กั้นเอาออกสมัยยิ่งลักษณ์ใช่หรือเปล่าไม่รู้แล้ววันนี้ก็กั้นไม่ได้จะกั้นเขมรบอกสงครามนะเฮ้ยเรากลัวว่ะเราหกสิบห้าล้านเขาสิบกว่าล้านเรามีอาวุธเต็มที่เรามีอาวุธเรืออันยิ่งใหญ่เรือปืนอันทรงพลังเรือเรามีอาวุธปล่อยยิ่งใหญ่กองทัพอากาศมี เอฟ สิบหก เอฟ บี สายมีอาวุธ Air Striking Force ที่ยิ่งใหญ่แต่เรากลัวกัมพูเชียกัมพูเชีย กลัวหาพ่องเหรอ ไม่ได้ทหารนะทหารนะเขาจะลุยอ่ะกลัวไอ้ควายที่ไหนก็ไม่รู้มันไม่ให้ลุยอ่ะ บอกเดี๋ยวเข้าทางเข้าทางทุเรศจริงๆเลย แล้วก็ภูมิธรรมก็นอกจากเก่งแต่ไทยแล้วก็ยังมีแหยมแหยม ฮุนเซนนิดหน่อยโดนเขาตีกลับมาหน้าแหกเลยบอกว่าอย่าไปเชื่อเลยฮุนเซนแม่งเป็นแค่พ่อนายกไม่มีน้ำยาไม่มีอาพองอะเขาเป็นประธานวุฒิสมาชิกด้วยเออเนี่ยโอ้โหมันสั่งการเองไปเองเลยขึ้นปราศัยนุ่งสโลงเลยไม่ต้องนุ่งเกงแบบทักษิณด้วยใส่เสื้อกล้ามนุ่งสโลงพูดได้เป็นชั่วโมงนะลมมันเย็นสบายเออเพราะใส่สโลงไม่ได้ใส่ underwear ไม่ได้ใส่เกงเลยลมพัดไข่เย็นโอ้โหฮุนเซนยิ่งลมพัดยิ่งพูดใหญ่ใส่สโลงอย่าเปิดนะมึง ฮุนเซนโพสต์เดือดสวนนายกว่าถ้าไม่มีค่าเจรจา แล้วมึงมารอคุยกับกูหาหอกอะไรเออนี่เติมให้นะมารอทำไมกูแถมให้มึงอีกเลย ข่าวแนวหน้าเขาบอกว่าเนี่ย ฮุนมาเน็ตเล่นการเมืองชายแดนเปิดด่านปิดด่านปิดปิดเปิดเปิดประชาชนเดือดร้อนก็แล้วเขาก็ไม่สนใจหรอกครับเขาไม่สนใจหรอกครับอืม มาดูทหารไทยเหยียบกับระเบิดนะครับ เนชั่นนะครับนี่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด บาดเจ็บสามรายมันเหยียบในเขตเราเลยไอ้ควายเอ้ยเห็นไหม เหยียบตรงนั้นเลยเนี่ย วันนี้อนาจใจเว้ย อนาจใจ คนไทยก็ดูข่าวไทยกรบอกสนับสนุนให้สร้างรั้วถาวรบริเวณปราสาทตาเมืองธมเพื่อยุติปัญหาอ้างสิทธิ์ของชาวเขมรที่ต้องการเอาปราสาทตาเมืองธมไปเป็นของกัมพูชาสร้างเลยสงครามเป็นสงครามอย่าไปกลัวมันเออแล้วมึงก็ไม่ได้ตายตายคือพี่น้องกูทหารเออ เออ เออ มันลำบาก ดูภาพชัดๆที่เหยียบกับระเบิดอีกอันหนึ่งนี่ตรงนี้เลยปั้งเลยนะฮะ ภาพอันนี้เลยเหยียบไปเต็มตีนเลยเขาเหยียบเต็มตีนจริงๆขาขาดลงใต้ขาเลยเวนตัดใต้เข่าเลย เออ อ่ะ ทีมไทยแลนด์มีสองอันนะไทยแลนด์เจรจากับทำกับไทยแลนด์เจรจากับไอ้ไทยแดนกัมพูชาก็ไทยแลนด์ไม่รู้ไทยแลนด์ไทยเลยอะไรว่าทีมไทยแลนด์เงียบกริบ ผ่านสีทำทุบไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หมดไพ่ไร้กุนซือแล้วหรือ ก็แหงอยู่แล้วล่ะครับไม่ใช่มันโดนสามสิบหกมันไม่ได้ทำนาเนี่ยมันไม่ได้ปลูกสวนนี่หว่าถ้าถามไอ้พี่ชายที่มันทำเปล่ามันก็ไม่ได้ทำมึงโดนมึงโดนไปดิเออเนี่ยครับเมืองไทยวันนี้เป็นอย่างนี้วิกฤตไหมล่ะ แหมข่าวนี้ว่าจะไม่อ่านกันเลยเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะพี่อิตาอิตาพี่พี่ชัยหัวลานเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนจำนวนมากจำว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำเศรษฐกิจเจ๊งเพราะแจกเงินตลอดเวลาใครจำได้แล้วตอนนี้ใครแจกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ นายใหญ่มึงเลยไอ้หัวปลาโลมา เรียกตามลักษณะนะครับไม่ได้ดูถูกไม่ได้อะไรก็เห็นหัวอย่างนั้นเหมือนปลาโลมา เปรียบเทียบ เหมือนคนเรียนเก่งก็บอกอุ้ยนี่หัวลิงนะครับ ข่าวลงเหมือนกันหมด เอ็ม จี อาร์ ก็ลงยังเงียบกริบนะครับยังเงียบกริบเลยยังเงียบกริบ เรื่อง ภาษีทรัมป์อ้าวแล้วพอมาเรื่องลด ยี่สิบบาทโอ้โหเป็นงานใหญ่เลยไม่ทำไม่ได้ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วกทมเขาบอกเขาทำไม่ได้ผิดกฎหมายโว้ยเอาละมึงเอาละมึง เออ เอาละ นี่แหละครับเปิดเอกสารกทมรถไฟฟ้ายี่สิบบาทงบไม่พอรัฐบาลต้องอุ้มค่าชดเชยทั้งหมดเอาละครับชิบหายแล้ว แล้วอันต่อไปนะครับความเห็นกทม ต่อโครงการรถไฟฟ้ายี่สิบบาทกทมมีงบประมาณที่จำกัด ต้องใช้ในการพัฒนาตามกิจการด้านต่างๆเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องใช้ทำอะไรหากมีความจำเป็นต้องใช้งบกทมเพื่อดำเนินการตามมาตรการอาจทำให้กทมมีงบไม่เพียงพอที่จะทำ พัฒนาในกิจการอื่นๆและต้องได้รับความเห็นชอบจากสภากรุงเทพมหานครเนี่ยแม้เขามีสภาและต้องผ่านกระบวนการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยการชดเชยดังกล่าวจึงควรที่รัฐบาลจะเป็นผู้ชดเชยค่าใช้จ่ายครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยมึงสั่งให้เขาทำเขาทำไม่ได้เขาไม่มีตังค์แล้วมึงทำไงหมาเลยหมาเลยเปล่าอ่ะเออนี่ละ นี่เลยนะครับ ความเห็นต่อไปนะครับต่อโครงการยี่สิบบาทเขาก็บอกเลยว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงค่าโดยสารตามมาตรการของรัฐบาล หนึ่งส่งผลกระทบต่อเงื่อนไขในสัญญาสัมปทานซึ่งเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดและเงื่อนไขที่ซับซ้อนเอาละชิบหายแล้วนะครับต้องเจรจาสามสามฝ่ายไม่ใช่ทวีและไตรภาคีเลย อันที่สองต้องดำเนินการเจรจากับผู้รับสัมปทานตามกฎหมาย ให้ชัดเจนและได้ข้อยุติก่อนเออได้ข้อยุติก่อนด้วยถึงจะมาและต้องกำหนดแนวทางในการดำเนินงานและวิธีการชดเชยภาคเอกชนเนี่ยแม้ก็ต้องมีหลักเกณฑ์ก็ไม่ได้ทำอย่างมึงไอ้สุริยะเอ้ยไอ้เวน ต้องมีการประมาณการค่าใช้จ่ายและการชดเชยให้ชัดเจน สรุป ง่อยแดก หนึ่งกทมไม่สามารถยืนยันประมาณการตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ สอง ขอให้รัฐบาลชดเชยส่วนของต้นทุนในการบริหารจัดการโครงการที่แท้จริงสามขอให้จัดสรรงบประมาณในการปรับเปลี่ยนระบบ เก็บค่าโดยสารเอาล่ะฮีจิบหายแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆเว้ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเว้ยโอ้ยเอาโอ้โหข่าวเยอะเว้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเอาเอาเวลาจะหมดแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอาเรื่องสุดท้ายแล้วกันเรื่องของอาจารย์สมชาย สมชายศรีสุทธิยากร บอกว่าการที่ นายก เลื่อน การให้การไปอีกสิบห้าวันเนี่ย มันดูไม่ดีเลยเพราะเมืองเนี่ยเมืองเมืองทุกเมืองประเทศทุกประเทศก็ต้องมีนายกรัฐมนตรีระหว่างพรรคเนี่ยคุณก็มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้อยู่แล้วมันก็แค่คำพูดของคุณคุณจะเอาเอกสารอะไรหรือคุณจะไปเอานายวิษณุมาแล้วก็ให้ดำเป็นขาวขาวเป็นดำได้มันก็ไม่ใช่เนี่ยเขาเขียนดีเลยนะครับประเทศจะได้มีนายกตัวจริงไม่ใช่รักษาการเนี่ย อืมอีกสิบห้าวันอ่ะดูรูปเลยรูปมีรูปหน้าแพทองธารนี่เลยเออนี่หน้าหน้ารู้สึกว่าหน้าออกจะออกแปลกๆไปเออคลิปรับบุญเจนเนอะเอา โอ้ยมันเป็นเวรกรรมอะไรของประเทศวันนี้ โอ้โหแล้วแถมมันก็ยังจะเปิดบ่อนอีกโอ้โห โอ้โหเละเทะเละเทะเละเทะไอ้ดีไม่เอาลูกน้องฝ่ายริ้วล้อของฝ่ายรัฐบาลก็โอ้โหมันจะเอาอย่างเดียวเลยลูกพี่หญิงบอกเลยเอาอย่างเดียวทำไมอู้จะได้ได้ตำแหน่งจะได้ได้ตำแหน่งใช่เปล่าใช่เปล่าคือคำถามนะเว้ยดูจักรภพเพ็ญเต็มดวงที่มาแล้วแม่จิรายุห่วงเก้าอี้ไอ้ห่วงเก้าอี้ไอ้ไม่ใช่จิรายุห่วงทรัพย์แต่พอดีห่วงเก้าอี้ไม่ได้เขาเอาเก้าอี้ไปแล้วเนี่ยเป็นไงอ่ะ คนของเขามาแล้วมีคนมีตัวจริงตัวปลอมตัวหลอกตัวเล่นโอ้มันยังเล่นฟุตบอลยังกับฟุตบอลอังกฤษมีตัวหลอกไอ้นี่หลอกวิ่งไปทางซ้ายไปออกปีกซ้ายเตะโยนปั้งให้ปีกขวาปีกขวากลับไปเซนเตอร์ฮาฟเซนเตอร์ฮาฟจับปั๊บปั้งส่งให้สุนาสุนายิงปึ้ง งงคนดูยังดูไม่ทันเลยเออนี่หมายแต่ทีนี้ ดูดูวอลเลย์บอลไทยเก่งนะครับเออไม่ตกชั้นด้วยถึงแม้จะลองบ๊วยแต่ไม่ตกชั้นนะโอ้โหตบแรง แหมมันดูวอลเลย์บอลดูกีฬาจะได้คลายเครียดบ้างเพราะดูข่าวแล้วใกล้บ้าใกล้บ้าไอ้คนให้ข่าวไม่บ้าหรอกครับไอ้พวกผมมันจะบ้าอ่าแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ ท่านรักษาการนายกภูมิธรรมสนใจซูโม่เออผมแนะนำได้นะเออวันนี้วันที่สี่แล้วท่านจะเอาอะไรซูโม่เลยดังทั่วโลกเลยทำไปไปแจกถ้วยเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนเป็นประธานาธิบดียังไปแจกกับซูโม่เลยขึ้นเวทีเลยเออนี่เลยนะครับถ้าอยาก สนใจเรื่องซูโม่บอกบรรณวิทย์ได้นะครับอ่า นั่นเลยนะครับขึ้นเวทีวงกลมก็มีเชือกโอ้ยเขาทำด้วยดินเหนียวเอาดินมาตีปัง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 เท้าออกไม่ได้นะครับออกปั๊บแพ้เลยโอ้โหเวลาดันกันต้องมีมุมเข้าสนุกดีชนกันเสียงดังเหมือนชนช้างปังโอ้ยมันมันไม่ไม่ใช่ชนกันเอาแรงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคนที่น้ำหนัก สูงเนี่ยสูงสุดเนี่ยเกินสองร้อยต่ำสุดเนี่ย เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบลูกกับพ่อเลยเออมันยังชนะได้เลยเออแล้วถ้าได้ไปไปดูซูโม่จะเห็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยครับเขาจะระดมกันมาหมดเลยผู้หญิงญี่ปุ่นก็จะสวยๆใส่ ใส่นี่เลยใส่กิโมโน นี่เลยนะครับมาเลยใส่กิโมโนแล้วก็จะเห็นหน้าขาววอกเลยเออเกอิชา เกอิชาไม่ใช่ผู้หญิง ขายบริการนะครับเกอิชา entertainment เขาจะไปฝึกดีดพิณฝึกก็จะเป็นเกอิชาได้เป็นสิบปีนะครับร้องเพลงได้ดีดพิณได้ชงชาได้เขาไม่ได้ชงชาแบบเราไปกินร้านชานะครับเทเฮ้อมึงแดกก็แดกไปเออของเขาต้องนั่งแล้วก็โอ้โนนนี่แหละครับเกอิชาเอออยากดูหนังเรื่องไอ้เกอิชาไปไงไปดูเกอิชาที่สปิลเบิร์กสตีเฟนสปิลเบิร์กเขาทำเรื่องเกอิชาเลยรู้ประวัติไม่ใช่เป็นง่ายๆนะเว้ยเออนี่แหละหน้าขาวๆเลยแล้วไปดูเรื่องหมอจินหมอทะลุมิติของญี่ปุ่นทะลุเข้าไปในยุคเอโดะโอ้ยเอายาเข้าไปรักษาเขาผูกเรื่องดีทำให้ญี่ปุ่นเลยเก่งเรื่องยาเลยแต่ของเราขอโทษทีจะทำยามึงชาติหน้าเลยขออย.ไม่ทางได้แดกหรอก ให้คนต่างชาติทำเราไม่ต้องทำยิ่งสมุนไพรทำสมุนไพรโอ้แม่งไม่ใช่ลูกเมียน้อยลูกคนใช้เลยโอ้ยทำอะไรแม่งก็ไม่ยอมสักอย่างหนึ่งอะ เวลาหมดแล้วพูดมากเดี๋ยวไปใหญ่พูดพวกนี้แล้วของขึ้น นะครับ ลาแล้วครับเราต้องไม่ให้ประเทศเราสู่วิกฤตและ วินาศได้สวัสดีครับ
ช่องสิบสามสยามไทย